สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออฟฟิศของเรานะคะวันนี้เราก็
ใช่ เราเปิดโคตรคูลเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยตอนนี้ก็เข้าสู่แบบว่า
ใช่
ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์แล้ว
มูลค่ากว่า200 ล้าน
400 กว่าล้านบาท400 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมีพนักงานเนี่ยเข้ามาสมัครงานกับเราสองท่านตำแหน่งที่เราต้องการอยู่มีตำแหน่งอะไรบ้างคะ
เป็นหุ่นแล้วก็สองก็จะแบบดูในเรื่องของไฟ
ไฟโอเค
มันต้องแบบเป็น multitask สามารถแบบหนึ่งคนสามารถทำได้หลายหน้าที่
หลายอย่างโอเคโอเค
ซึ่งมีหน้าที่หนึ่งที่อยากให้ทำมากให้อาหารเสือโคร่งเป็นสัตว์เลี้ยงของประธาน
ใช่เพราะว่าประธานเราเนี่ยคือตอนนี้พอแขกไปดูไบ
ดูไบดูไบ เศรษฐีดูไบ
จะมาเลี้ยงหมาแมวเนี่ยมันนอกคอกนาเกินไปน้องเลขาครับชื่อคนที่มาสมัครงานคนแรกชื่ออะไรคะ
ใช่
พัมพัม
พัมพัมและอีกคนหนึ่งคือใครคะ
น้อง
ปรุระชัย
อ๋อน้องปุรชัย
โอเคมาเลยค่ะขอเบอร์ตัวน้องทั้งสองคนเลยค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ Introduce yourself นิดนึงค่ะ
เซลค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพั้มกิ้นนะคะจบโทที่อเมริกาค่ะ
เออ โว้ว
สาขาประมง แต่ว่าตอนตรีเนี่ยจบเกษตร สาขาแยกไตปลาทูไตปลาทู
ประสบการณ์การทำงานนี่คุณผ่านอะไรมามั่งนะคะ
ก็ตลาดไทย แล้วก็มีแถวสมุทรสาคร
คุณไม่ได้ไปแบบเป็นพวกแบบไป market แถวพวกซีแอตเทิลที่แบบว่าอะไรกันประมงไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีตังไป ไม่มีตังไป
แต่ไปเรียนถึงอเมริกาแต่
ไปเรียนอเมริกา ตังค์หมดก็เลยกลับมา
อ๋อ
ฝึกงานที่สมุทรสาคร
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตำแหน่งที่เรารับเนี่ยคือมีให้อาหารเสือโคร่งไฟแล้วก็อีก
เป็นประจำ
กับเป็นหุ่น
อันหนึ่งอะไร
ฉะนั้นถ้าให้เป็นหุ่นปุ๊บไหนปึ้ง
ไฟ ปึ้ง
อันนี้คือหุ่นอะไร
ต้อนรับแขกหน้างานเลยค่ะ
อ๋อ
หรือไป
อีกท่านหนึ่งนะคะคุณปุรชัย
สวัสดีค่ะ ปุรชัยนะคะ จบปริญญาตรีนะคะ ด้านการศึกษานะคะ จากอเมริกาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จบนักธรรมโทนะคะ นักธรรมโทนะคะ แล้วก็จบคหกรรม
ไปเรียนนักธรรมโทนี่คือได้อะไรมามั่งคะ
ไม่ได้ สวดบาลีไม่เป็น สวดบาลีไม่เป็น
ในเรซูเม่เขาบอกว่าความสามารถอะไรนะแม่
ความสามารถพิเศษของคุณจับงูได้แล้วก็จับเสือโคร่งได้จับงูเนี่ยดิฉันเคยเห็นมาแล้วแต่จับเสือโคร่งได้นี่คือคุณจับยังไงคะ
ก็เคยไปห้วยขาแข้งลองไปจับดูไปเดินป่าวันนั้นเดินอยู่9
ค่ะ
วัน
แล้วเป็นไงคะ
เนี่ย
วันนี้เดี๋ยวให้เลือกดีกว่าว่าใครอยากอยู่ทีมฟรีแลนซ์ก่อนอะฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ครับ
อุ้ยฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์สองใครอยากอยู่งานประจำ
ไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำงาน
หนูอยู่งานประจำก็ได้
กูอยู่ฟรีแลนซ์กูอยู่ฟรีแลนซ์
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฟรีแลนซ์หรืองานประจำอันไหนนะคะมันจะทำให้ชีวิตเรามันเลิศแล้วมันก็มั่นคงแล้วมันก็อะไรอะไป
มันตัวแม่
จ้า
โต้วาเทย ก่อนที่จะไปโต้กันขอฟังประสบการณ์ทางฝั่งงานประจำก่อนว่าเป็นยังไงงานประจำ
ว่าไม่ได้แต่ก่อนเคยทำงานประจำ3
จริงไหมเนี่ย
ปีนะคะเราเลยรู้ว่ามันต่าง
อุ้ยเฮี้ยนแล้ว
เฮี้ยนเกิน
เฮี้ยน
เกิน
มึงเป็นใคร
กูไม่ใช่เป้ย เป้ยจ้าเป้ยจ้า
ประสบการณ์นะคะของงานประจำเป็นยังไงบ้างคะคุณโม
มันก็มีข้อดีหลายอย่างอยู่หนึ่งเลยเรื่องภาษีต่างๆบริษัทจัดการให้เราไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องนี้รายได้ต่อเดือนเราสามารถ manage ได้เลยว่าเดือนหนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่ได้รับเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเราจัดการได้อนาคตก็แบบหางานใหม่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีประสบการณ์ในการทำงานได้มากกว่าแล้วก็มีความมั่นคงมากกว่า
ใช่เหมือนกันกับพี่โมหนูทำงานประจำมา5 ปีถ้าเราไม่ชอบงานนี้สมมติเราก็ให้มันผ่านโปรไปก่อนแล้วเราสามารถเอาไปเขียนในเรซูเม่ของเราได้ว่าเราเคยผ่านงานจุดนี้จุดนี้จุดนี้เป็นประสบการณ์เพื่อไปทำงานหรือต่อยอดเงินเดือนเหมือนสมมติว่าเงินเดือนตรงนี้มันไม่ขึ้นให้กูสักทีเปลี่ยนที่เพื่อการเติบโตของตัวเอง
ประสบการณ์ทางฝั่งนู้นบ้างคะ
ค่ะของดิฉันนะคะคิดว่า
แว่นกลับด้านปะแว่นกลับด้านปะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นสไตล์
การทำงานเนี่ยเราก็เริ่มจากจุดเล็กก่อนแล้วค่อยขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปด้วยระยะเวลาที่เราทำงานประจำอ่ะ
มึงอยู่ฟรีแลนซ์
มึงอยู่ฟรีแลนซ์
อ้าวฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์เฮ้ยเอาดีๆดิ
โหใส่แว่นผิดด้านสมองกลับ
ของหนูเนี่ยมองเรื่อง mental health เพราะว่ามันไม่ต้องไปกดดันอะไรเราสามารถเลือกงานที่เรารักได้เราสามารถเลือกเวลาไปทำงานได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยมาฟังราวแรกกัน ข้อดีของฝั่งฟรีแลนซ์หน่อยอ่ะปาขอฟังฟรีแลนซ์ก่อน ข้อดีมา
ข้อดีนะคะของหนูคือเรื่องสุขภาพจิตเป็นอันดับหนึ่งเลยเราไม่ต้องไปปวดหัวกับเพื่อนร่วมงานอาจจะมีปวดหัวบ้างเวลาดีลลูกค้าแต่ว่าอย่างน้อยมันก็จบแค่ตรงนั้นมันไม่ต้องแบบเจอเขาทั้งปีทั้งชาติอย่างเงี้ยเราเจอแค่ job เดียวอีกเรื่องหนึ่งคือเลือกเวลาทำงานได้เลือกที่จะมีความสุขได้วันนี้เราอยากไปเที่ยวช่วงที่คนไม่เยอะเราก็เลือกไปแบบจันทร์อังคารได้
ไม่จริงนะคะทุกวันนี้ดิฉันเห็นคุณก็ไม่ได้เลือกอะไรได้นะคะคุณรับเต็มตีนเหมือนกันนะคะ
ก็รับฉ่ำอยู่คุณแม่
ข้อดีมีอะไรบ้างคะคุณเป้ย
ขอบเป้ยรู้สึกว่าตั้งแต่ทำฟรีแลนซ์มานะคือเหมือนกับว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเว้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป้ยชอบเป้ยไม่ชอบทำงานอยู่ที่ที่เดิมซ้ำๆเว้ยแล้วพอมันเปลี่ยนสถานที่คนเปลี่ยนไว้เปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าได้เจอคน
เยอะ
แล้วมันก็บรรยากาศไม่น่าเบื่อใช่แหละงานมันหนักมันมีเหนื่อยมีอะไรบ้างแต่บรรยากาศที่เราสามารถแบบจะทำอยู่กับมันได้ตลอดมันคือแบบอาชีพฟรีแลนซ์
แล้วก็ไม่ต้องตื่น7 โมงไปยืนรอรถเมล์ซื้อน้ำเต้าหู้เข้าทำงานเที่ยงซื้อผลไม้ไม่ต้องหนูเลือกเวลาได้เลยว่าหนูจะตื่นกี่โมง
แล้วเรื่องเงินทองอะคะเรื่องเงินทองเป็นไงคะฟรีแลนซ์ถ้าข้อดีของการ
เราสามารถกำหนดตัวเงินหรืองานที่เราจะไปทำด้วยตัวของเราเอง
ใช่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยหนึ่งเราต้องมีความสามารถให้แบบลูกค้าเห็นว่าอ๋อมีความสามารถจริงๆนะก็เราสามารถกำหนดตัวเงินได้เลย
ฝั่งนี้มั่งข้อดีค่ะของการที่เป็นงานประจำมีอะไรบ้างคะ
หนึ่งเลยคือรายได้มั่นคงค่ะ
อันนี้รายได้
รู้เลยว่าแบบเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ปีหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่โบนัสอีกนู่นนี่นั่นอีกแล้วก็คือวันหยุดแล้วก็คือถ้า หยุด2
และอย่าลืมว่ามันมีลาพักร้อนด้วย
ถูกต้องเราเป็นสิทธิ์ของเราเราสามารถหยุดได้เราก็คือหยุดยาวเลยลาเก็บนู่นนี่นั่นเทศกาลเราก็ไปบ้างไม่ไปบ้างแล้วแต่เก็บวันหยุดไปหยุดยาวก็มีแต่บางทีของเขาเนี่ยเทศกาล
ต้องทำงาน
ต้องทำงาน
คนอื่นเขาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
และอย่างหนึ่งคือของเราเนี่ยเวลาเราหยุดเราได้ไปกับเพื่อนแก๊งเพื่อนก็คือหยุดเหมือนกันแต่พอเราไปนัดกับเพื่อนแก๊งนี้ไม่ว่างติดงาน
เมืองวันเสาร์กูมีงานเช้าว่ะ
ความมั่นคงการกู้อะไรเป็นไงง่ายไหม
statement ดีกว่า
ใช่มันชัดในการธุรกรรมทางการเงินตรงๆเลยตอนนี้ถ้าฟรีแลนซ์ถ้างานหรือเงินไม่เยอะมากพอธนาคารเขาไม่รับทำเปิดบัตรเครดิตนะคะ
จริง
เพราะว่า statement มันไม่มั่นคง
เคยขอไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงแต่ถ้ามันเป็นพนักงานออฟฟิศรู้แล้วว่าเดือนหนึ่งมันต้องได้ 20,000 30,000 อย่างเงี้ยทุกเดือนเขาก็เลยให้ยื่นกู้ได้
ก็มีประกันสังคมประกันกลุ่มอะไรเงี้ย
งานประจำจริงๆก็มีส่วนดีคือถ้ามีเวลาว่างก็เข้าไปทำเสริมได้ไหม
ใช่
มัน manage ได้ถูกป่ะ
มัน manage ได้วันหยุดไปทำหรือเลิกงานเวลาเหลือโอเคมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่าง
ข้อดีของงานประจำก็คือจะมีความมั่นคง
connection ด้วย
connection ก็จะได้โอเค
อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาทำงานประจำแล้วก็ทำรายได้เสริมเป็นฟรีแลนซ์ส่วนของฝั่งดิฉันอะทำงานหลักอะเป็นงานฟรีแลนซ์แล้วก็งานเสริมเป็นงานประจำเป็นงานประจำกูก็อ้างได้ป่ะอย่างนี้
ได้
ถูกไหม
ราวสองข้อเสียของฝั่งฟรีแลนซ์มีอะไรมั่ง
ข้อเสียของฝั่งฟรีแลนซ์นะคะคือรายได้ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
connection มันก็แบบงานเดียวจบเลยก็มีไม่มีการสานต่อแล้วก็ทำงานไม่เป็นระบบ
อย่าง3คนนี้มีคนไหนที่คุณคิดว่าไม่เป็นระบบเลย
ทุกคน
มึงระบบมากเลยอีโมเพื่อนมึงอะเสียระบบอยู่นะเพื่อนมึงอะเสียระบบอยู่นะ
อ่ะแล้วยังไงต่อเขาบอกว่ามีการแข่งขันสูงถูก
การแข่งขันสูงทุกวันนี้ก็คือฟรีแลนซ์อ่ะทุกคนแยกออกไปเป็นฟรีแลนซ์เยอะมากอ่ะเยอะมากต้องบอก
อย่าลืมนะคะมีการตัดราคากันนะคะจะบอกให้
อย่างของมึงตั้งราคาเท่าไหร่
คลิปนี้1,000,000เปิดตัดเลย 50,000 พอ
อีนิวตัดไปอีกเท่าไหร่
25,000
อีพัมเกตตัดไปอีกเท่าไหร่
5,000 5,000
ก็เป็นการแข่งขันถูกต้องแล้วชีวิตคนเราพระเจ้าให้เกิดมามีการแข่งขัน
แข่งเกินนี่หรอกระบบเสียไปหมด
ระบบเสียไปหมด
แต่ว่าอย่างเงี้ยเขากู้บ้านได้ไหม
ยาก
ซื้อเงินสด
อาจจะเป็น homeless ไป
บางเดือนคุณไม่มีงานบ้างไหมคะ
ประจำ
งานประจำคือวันหยุด
อ๋อ
ข้อเสียของฝั่งงานประจำมั้งคุณคะเป็นไง
มันเติบโตยากแต่ของหนูสามารถเลือกรายได้ได้และสามารถออมเก็บออมมันอยู่ที่บุคคลด้วย
ใช่นี่ก็ทำฟรีแลนซ์กันหมดนะแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการบินไปเที่ยวอะไรเลยนะ
ไม่มีล่าสุดบินไปไหนคุณแม่
ตมจีนไหม
ติมอร์เลสเต
และบินด้วยอะไรรู้ไหมกระด้งค่ะ
ไม่ได้ใช้บินไปเองถอดหัวแล้วลอยไปเลย
อ๋อติดกระด้งไว้ที่แขนถอดไปแต่หัวถอดไปแต่หัว
ไม่อะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าคุณจะไม่สามารถกู้บ้านหรือกู้ซื้อรถหรืออะไรได้คุณทำไง
คือจริงๆธนาคารสมัยเนี้ยเขาก็มีการตรวจ statement อยู่แล้วหากคุณมีฐานเงินเข้าออกที่มันสม่ำเสมอแล้วก็เยอะมากพอเนี่ยธนาคารเขาก็พิจารณาได้ค่ะว่าเป็นลูกค้าที่ดีได้
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณอาจจะอยากมีบ้านแต่มันอาจจะลำบากหน่อยคุณทำไง
ก็สิ่งในต้นไม้สิ่งในต้นไม้ซื้อต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาลงทุนไม้ขุดล้อม
อย่างที่หนูบอกตั้งแต่แรกคือเรื่องจิตปวดประสาทกับเพื่อนที่ทำงานยายอ้อยเมาส์บางยายนั่นเมาส์โอ้เครียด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 
อย่างสมมติอีโมมันจะโดนเมาส์อะไรในที่ทำงาน
ตายฉีดมาอีกแล้วดูสิ
ปากเบลอบลา
อาทิตย์ที่แล้วก็สะดุดตีนตัวเอง
เมาอยู่แล้วตรงนี้
ตัดผมมาตัดผมมาไหม
โอกหักผัวทิ้งแน่นอนตรงนี้ เพราะเต่าเพราะเต่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะโดนเมาถ้าบางเดือนมันไม่มั่นคงเลยคุณทำไงกัน
เราก็ manage ตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วถ้าตั้งสติดีอย่างที่หนูบอก
สมมติไม่มีงานไปเลย3 เดือนคุณทำไง
นอนร้องไห้ไงแม่นอนร้องไห้ไงแม่
ทำอะไรล่ะ
ใจนั่งยิ้มไงใจนั่งยิ้มไง ก็นอนร้องไห้สิ
คุณมีสำรองยังไงถ้าคุณบอกไม่มี
แต่ชอบ
แต่ชอบ
โต้ไฟแลบนะ
มาเลย
มาพร้อมนะโต้ไฟแลบฟรีแลนซ์หรืองานประจำ
ฟรีแลนซ์ไม่มีสวัสดิการค่ะ
สวัสดิการ
เลยพนักงานประจำต้องตื่นเช้า
มันเลือกเวลาได้
ตื่นเช้าบางทีหน้าเหี้ยกว่าจะตื่นมาแต่งหน้าอู่ไปที่ทำงานเพื่อนจำหน้าไม่ได้อีกเพื่อนจำหน้าไม่ได้อีกบางวันขยันหน่อย
บอกเป็นฟรีแลนซ์แล้วอีดอกก็ดูดิ
มีเงินทำหน้า
ไม่เอาสวัสดิการจ้า
แล้วอะไรรู้ไหม
ถ้าสมมตินิวทำงานประจำต้องตื่นกี่โมง
ต้องตื่นกี่โมง
อีดอก
กูก็เลยมาฟรีแลนซ์นี่ไง
ก็เลยมาฟรีแลนซ์นี่ไง
บางที่ไม่รับ
เนี่ยมันน่าเหี้ยคู่ไงคุณแม่เนี่ยมันน่าเหี้ยคู่ไงคุณแม่
เขาบอกว่าบางที่ไม่รับ LGBT ทำงานคุณว่าไง
ไม่รับ
ไม่รับไม่รับไม่รับ
เราดูที่ความสามารถค่ะ
สามารถแค่ไหนก็ไม่รับค่ะ
กูก็เลยมาฟรีแลนซ์นี่ไงโมกูก็เลยมาฟรีแลนซ์นี่ไงโม
ไม่มีใครมีโอกาสป่วยได้มากกว่าระหว่าง
นี่
ประจำค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมมาแน่
มันมี
บางคนเข้า8 โมงเลิก3 ทุ่มเอาเวลาไหนไปหาหมอตรวจเลือดอยู่หน้าคอมตาบอด70ตาบอดสีค่ะเป็นต้อกระจกค่ะกระดูกไขสันหลังเคลื่อนกินข้าวไม่เป็นเวลาแล้วกินอาหาร junk food เอาหูตับไตไส้พุงพังพินาศคุณแม่
ใช่ผมดูด้วยเนี่ยฟรีแลนซ์นะเขากินอาหารคลีน
อาหารคลีน
อาหารคลีน
อาหารคลีน อะไรนะคี
เค้กเน่เน่เค้กเน่เน่
โอ้โหนั่นแหละมันถึงเป็นอย่างนี้
แล้ว
กินไม่ได้กินไม่ได้
กินสตาร์บัคนี่ซื้อสตาร์บัคแก้วหนึ่งอยู่ทั้งอาทิตย์อยู่ทั้งอาทิตย์ล้างเปลี่ยนล้างเปลี่ยน
รายได้ของฝั่งไหนจะมั่นคงกว่า
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
job หนึ่งเราอยู่ได้เป็นปี
อยู่ได้เป็นปี
ถ้าเรามีความสามารถ
ถูก
ก็เหมือนกันทุกคนมันมีความสามารถ
โดนประกาศปลดไม่มีความสามารถไม่มีงานต่อมีค่ะเขาเลือกแล้วไงเขาถึงมาเป็นฟรีแลนซ์ทำไม สามารถเราก็ไม่เป็นพนักงานประจำสิ
ก็เหมือนกันทุกคนมันมีความสามารถ
ฝั่งนู้นเหมือโดนประกาศปลดไม่มีความสามารถไม่มีงานต่อมีค่ะอ้าวก็เขาเลือกแล้วไงเขาถึงมาเป็นฟรีแลนซ์ถ้าไม่มีความสามารถเขาไม่เป็นพนักงานประจำสิ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความสามารถเพียงพอ ไอ้ดอกมันก็มีตั้งหลายคนที่เป็นฟรีแลนซ์แล้ว
มันเป็นได้หลายอย่าง
ไม่มี
กลับมาเป็นพนักงานประจำ
คือเขามีความสามารถตั้งแต่เรียน
แต่ที่นี่นะพนักงานประจำมันได้เงินเดือน
ปุ๊บไปสมัครงานประจำอ้าวสมัครงานประจำไม่ได้เพราะไม่มีความสามารถก็ต้องไปทำงานประจำมาทำงานฟรีแลนซ์ไม่ได้
ไม่ อันนี้มันจะเถียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับอันนี้ไปละ แต่จริงๆคือจะบอกในอาชีพของกว้างๆของการฟรีแลนซ์นะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ทำฟรีแลนซ์นั่นหมายถึงเราได้ทำอะไรที่มันเป็นความสุข
สิ่งที่เรารักใช่
เป็นสิ่งอะไรที่เราอยากทำ
อันนี้ของเขาก็คุณความสุขป่ะ
พนักงานประจำก็มี
ก็เลือกได้
ไม่มี
ความสุขมีความสุขใช่
กล้าพูดสิว่ามีความ
มันมีความ
ไหม
สุขกล้าพูดหรือเปล่าว่ามีความสุขตื่น7
สุข
โมงนอน4 ทุ่ม
แหมไม่ถึงมึงไงดอก
ไม่ถึง 4 ทุ่ม
เห็นรอรถเมล์สบายกระเป๋า ล่าสุดไปทำงานรถไฟฟ้าเสียเดินลงรางเลยไฟฟ้าไฟจะดูดตายหายหยอกหยอกหยอก
มันไม่เกี่ยวมันคนมีทำงานฟรีแลนซ์เขาก็คือรถไฟฟ้ากันนะมันจะมาพูดแบบ
ไม่คืน
แต่เช้าๆคน
นี้
มีเอาผ่าน
เบียดมาคนเบียดตอนเย็นคนก็เบียด
อ่ะคนเบียด แล้วเห็นข้างในเป็นอีนิวยืนอยู่
โอ้ยอีผมมึงเลิกให้แสดงละครกูขี้เกียจลุกอีสัตว์อีสัตว์อีสัตว์ กูขี้เกียจลุก
เออลองหน่อยลองหน่อย
ชอบแล้วให้แสดงละครกับร้องเพลงในอีสัตว์ทุกเทปเลยอะอะไร เล่นอะไร
เอาแขนข้างในดีกว่าเอาแขนข้างในเอาแขนข้างในมันบังหน้าเรา
เดี๋ยวกูหนไฟฟ้าท่านี้กูหนไฟฟ้าท่านี้
เฮ้ยมึงดูคนนั้นดิ
มึงดูคนหน้าดิ
เฮียสะ
ผมมาบ่อย
ไม่ได้สระไม่ได้สระ ได้ยินเห็นไหมมันก็เป็นปัญหา
นี่แหละคือข้อเสีย
มึงก็ข้อเสียค่ะทำงาน
มีแต่ข้อดีค่ะอีเจ๊
อยู่ชั้น 7 ไม่มีลิฟต์อีดอกแบกอุปกรณ์ไปดอก
อ่ะไปให้คนเขามาตัดสินปวดหัว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ใครเนี่ย
อะไรเนี่ย
เจ๊
ไม่
ไม่ยอมนะ
ได้นะคะไม่ยอม
ผมศิวกรป้องใหม่นะครับก็เป็น content creator ช่อง Next ศิวกร แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับปัจจุบันก็มีการวางแผนการเงินให้ทั้งพนักงานประจำพวกฟรีแลนซ์แล้วก็ไปยันนักธุรกิจเลยครับฟรีแลนซ์เนี่ยเอาจริงก็คือคนที่เขาแบบทำงานเป็นอิสระเนาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์กรไหนๆเราก็ต้องจัดการเองทุกอย่างทั้งดีลงานเอง รับงานเอง คุยงานเอง จบงานเองถ้าคนที่เขาจะเป็นฟรีแลนซ์ได้หนึ่งก็คือเขาต้องมี skill อะไรสักอย่างที่แบบว่าคนต้องมาจ้างเราเนาะต้องเป็นคนที่มีวินัยนิดนึงเพราะว่างานมันไม่ได้มั่นคง แล้วก็ต้องเป็นคนที่ชอบอิสระในการทำงาน สามารถจัดการตารางเวลาตัวเองได้ตื่นตอนไหนทำงานตอนไหนอะไรเงี้ยครับงานประจำก็เหมือนที่เราทำกันครับก็คือเราทำงานขึ้นอยู่กับองค์กรเนาะใช่ไหมเรารับเงินเดือนมีสวัสดิการมีความมั่นคงใช่ไหมครับก็คือเราก็จะมีระบบที่เขาสร้างไว้ให้แล้วเราก็ทำงานตามระบบเขาไปได้รับมอบหมายงานมาก็ทำความมั่นคงและการเติบโตเนี่ยพอจริงมันก็พูดยากนะงานประจำเนี่ยมันก็จะเติบโตแบบเรื่อยๆนะครับแน่นอนมันมั่นคงกว่าเพราะมีเงินเข้ามาทุกเดือนแล้วก็ยังจะมีสวัสดิการอีกมีการปรับฐานเงินเดือนทุกปีอะไรเงี้ยมันก็จะมั่นคงส่วนเรื่องการเติบโตมันก็แล้วแต่บริษัทครับส่วนความมั่นคงของฟรีแลนซ์เนี่ยส่วนมากมันจะมาจากพวกลูกค้าประจำอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเรามีลูกค้าประจำรายได้ก็จะเข้ามาสม่ำเสมอแต่ถ้าพูดเรื่องความมั่นคงจริงๆเนี่ยมันจะน้อยกว่างานประจำอยู่แล้วเพราะว่าเงินที่เข้ามาแต่ละเดือนมันไม่เท่ากันแต่เรื่องเติบโตเนี่ยมันเติบโตแบบมันเร่งเครื่องได้มากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราฝีมือดีเนี่ยเรา up ค่าตัวได้ เราเลือกได้ว่าจะรับลูกค้าเยอะรับลูกค้าน้อยถ้าเรารับลูกค้าเยอะรายได้เราก็โตได้เหมือนกันข้อดีของงานประจำเนี่ยที่แน่ๆเลยก็คือความมั่นคงทางรายได้มีสวัสดิการอีกและอย่างหนึ่งที่ดีมากเลยคือเรื่องของระบบครับเขามีระบบมาให้แล้วมีคนสอนงานแล้วเราจะมีโอกาสได้จับงานสเกลใหญ่ในแบบที่ถ้าเกิดเราทำเองเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้จับแต่พวกข้อเสียซึ่งก็ไม่แน่ใจเป็นข้อเสียไหมก็คงเป็นเรื่องของพวกอิสรภาพด้านเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการเติบโตที่บางคนเขาจะมองว่างานประจำมันโตเนิบๆโตเรื่อยๆกว่าจะปรับฐานเงินเดือนก็ปีละครั้ง2ครั้งเองปรับโตไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยข้อดีมากๆเลยก็คงเป็นเรื่องเวลาเหมือนเดิมรับงานเยอะแค่ไหนอาทิตย์นี้ทำงาน 3-4 วันพออยากจะตื่นกี่โมงนอนกี่โมงขอแค่งานมันเสร็จส่วนมากลูกค้าเขาไม่ได้มาเร่งอะไรเราขนาดนั้นแล้วก็เรื่องของการไม่มีเพดานรายได้รับลูกค้าเยอะทำงานเยอะเราก็มีรายได้เยอะถ้ารับน้อยเราก็มีรายได้น้อยมันก็เลยกลายเป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียพร้อมกันก็คือเราไม่มั่นคงไม่ใช่แค่เราทำงานเก่งอย่างเดียวได้นะมันจะมีพวกเรื่องต้องหาประกันสุขภาพเองต้องวางแผนการเงินเองก็เป็นเรื่องของความวุ่นวายที่จะเพิ่มขึ้นมาเวลาทำฟรีแลนซ์นะครับถ้ารวยชัวร์เนี่ยได้ทั้งคู่แต่รวยเร็วเนี่ยโอเคยอมรับอาจจะต้องเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นธุรกิจจะฟรีแลนซ์กับงานประจำมันก็ได้ทั้งคู่ฟรีแลนซ์มันก็มีเรื่องของความไม่มั่นคงงานประจำมันก็มีเรื่องของเรื่องซ้ำซากอย่างเรื่องมั่นคงก็ได้แต่ความจริงเราได้จับงานสเกลที่แบบว่าถ้าเราทำฟรีแลนซ์เราคงไม่ได้จับอะนึกออกใช่ไหมมันมีระบบมาให้มีโอกาสงานอะไรมาให้ใหญ่ๆงานประจำส่วนมากเขาจะให้ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเราจะทำ2อย่างก็ได้นี่ใช่ไหมผมก็มีคนรู้จักที่ทำงานประจำนะเลิกงานรับฟรีแลนซ์เสาร์อาทิตย์รับฟรีแลนซ์สำคัญที่สุดเลยคือบริหารการเงินให้ดีทุกอาชีพรวยได้ขอแค่บริหารการเงินให้ดีนะแล้วก็ทำตัวเองให้เติบโตอยู่เรื่อยๆนะถ้าเกิดเราอยู่กับที่เนี่ยมันก็อาจจะโตยากถ้าเกิดเรามีการพัฒนาตัวเองบริหารเงินให้ดีเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเงินก็จะมากพอที่เราจะเลือกได้ว่าเฮ้ยฉันจะทำหรือไม่ทำก็ได้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือไม่ว่าจะทำยังไงอย่ามองข้ามเรื่องการวางแผนการเงินนะฝากไว้นิดนึงบ๊ายบายครับ
เย้หล่อมากขอบคุณน้องแน็ก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาจริงๆก็คือแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนเพราะว่าอย่างบางคนที่เขาต้องเรียนจบมาเพื่อไปเป็นพนักงานประจำก็เข้าใจได้เพราะมันมีบางอาชีพไม่
ใช่
ที่มันบังคับ
ได้ต้องเป็นฟรีแลนซ์
ใช่ใช่คุณหมอเราก็ต้องขอบคุณเขาเพราะถ้าไม่มีพวกเขาเราเจ็บป่วย
เราป่วยปุ๊บเราตายเลยนะไม่มีคุณหมอเนี่ย
หรือพนักงานบริการบางคนที่เป็นพนักงานประจำเราต้องขอบคุณเขานะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือประจำอ่ะยังไงทุกสังคมมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าทุกอาชีพอ่ะมันมีความจำเป็นในรูปแบบของมัน
ใช่มันมีแบบนี้อยู่แล้ว ใช่
ฟรีแลนซ์เขาก็มีความจำเป็นในรูปแบบของเขาที่ต้องทำแบบนั้นด้วย
ใช่
routine ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้ว่ย
ใช
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เลือกตามไลฟ์สไตล์ของที่ตัวเองชอบละกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็โลกมันก็เปิดกว้างแล้วก็ใครนะอยากเป็นอะไรก็เป็นไปนะ
อืม
ค่ะ
คะแต่ขอให้เป็น
คนดี
พบกันใหม่พูดบ้างอีสัตว์ทั้งรายการไม่พูดเลย
โอเคเป้ยไป
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรายการโต้วาเทยของเรานะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพั้มกิ้นสนุกไหมอะไรยังไง
สนุกมากได้ไหมออก
เนาะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
หมายถึงให้อีพั้มกิ้นกลับไปบ้านแล้วคอมเมนต์มาบอก
พี่พั้มกิ้นน่ารัก
ไม่แล้วอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าพั้มกิ้นดีมากควรมาออกอีก
ต้องนะคะฝากกดไลค์ก็แชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะนะจ้าจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครสำหรับวันนี้
แล้วก็ฝากติดตามผลงาน
ฝากติดตามพั้มกิ้น
ฝ
ฝากติดตามรายการพั้มกิ้นในช่อง
ด้วย
TikTok ด้วยนะคะพิมพ์ว่าพั้มกิ้นน่ารักนะคะ
ไปแล้ววันนี้พวกเราลาไปก่อน
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ